สวัสดีครับเราสาวกเดอะคอปทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 6 ธันวาคมนะฮะ เดือนสุดท้ายของปีนะครับท่านผู้ชมเราก็ติดสถานการณ์สรุปข่าวลิเวอร์พูลกันนะครับก่อนที่วันนี้นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรามีโปรแกรมบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดในศึกเอลแลนด์โรดนะครับซึ่งเป็นแมตช์ชี้ชะตาอนาคตอาร์เนอ สล็อตนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีข่าวนะครับเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับตามผลงานของอาร์เนอ สล็อตที่ยังทำได้ไม่ดีนักนะครับ โดยเรื่องแรกนะครับข่าวแรกก็คือด่วนลิเวอร์พูลได้เฮนะฮะการ์เนอร์คือตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ ปัดข้อกังวลเรื่องหลัง 3 พร้อมเปิดไพ่ 4-4-2 สุดเซอร์ไพรส์หากได้คุมลิเวอร์พูลนะครับจากสื่อดังอย่าง Rising the Kop นะฮะ ส่วนเรื่องที่2นะฮะช็อกลิเวอร์พูลซอเลือดขึ้นหน้า FSG ต้องควัก 80 ล้านปอนด์เดิมพันอนาคตหากกล้าปลดอาร์เนอร์ สล็อตนะครับซึ่งเป็นสื่อเดิมก็คือ Rising the Kop นะครับออกมาให้ข้อมูลเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมจะต้องเสียเงินถึงขนาดนั้นนะครับถึง 80 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนเรื่องที่3นะครับด่วนโซบอสไลน์รับไม่ได้กับผลงานของหงแดงลั่นทุกอย่างต้องเปลี่ยนพร้อมหนุนหลังอาร์เนอร์ สล็อตโดยมั่นใจกุนซือจะหาทางออกได้แน่นะครับ ก็เป็นเชิงให้กำลังใจจากสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายนะฮะด่วนที่สุดลิเวอร์พูลเปิดฉากล่า4แข้งดังเขย่าเมอร์ซี่ไซส์ มีไมเคิลโอลิเซ่จากสไตล์ไบเยิร์นมิวนิกนำทัพนะครับสล็อตเตรียมทุ่มเงินเดิมพันเพื่อกอบกู้วิกฤตหงแดงนะครับจากสื่อใหญ่อย่าง liverpool.com ออกมาตีเองเลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชม ประจำวันที่ 6 ธันวาคมนะครับรอบเช้ากับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจวดกันเลยนะครับ ไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับเป็นสื่อจากลิเวอร์พูลโคนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอ สล็อตก่อนเกมนะครับที่จะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับสภาพความพร้อมลิเวอร์พูลล่าสุดนะฮะ ด่วนสล็อตสั่งจับตาหงแดงก่อนบุกเดือดลีดแบลลี่ comeback แต่ทำไมซาร่านั่งสำรองต่อ พร้อมเปิดใจทำไมต้องเคียซ่าฮีโร่ตัวสำรอง อาร์เนอ สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลได้เปิดไฟเขียวไฟแดงอัปเดตขุมกำลังหงแดงก่อนยกพลบุกไปเยือนถิ่นลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้เผยข่าวดีสุดๆนะครับได้แข้งคนสำคัญคืนทัพแต่ก็มีเรื่องที่ต้องกังวลเล็กน้อยนะฮะพร้อมตอบคำถามที่แฟนบอลคาใจที่สุดเรื่องการ drop โมซาลาห์ ข่าวดีแบลลี่ขึ้นสนามนะครับสล็อตยืนยันว่าคอนเนอร์บาร์ลี่ดาวรุ่ง แบ็คขวา พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในทีมชุดใหญ่แล้วนะครับการกลับมาของเขาคือการบรรเทา ปัญหาการขาดแคลนตัวเลือกในแนวรับฝั่งขวา หลังพักยาวตั้งแต่เบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน สำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับเขากลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วตลอดสัปดาห์นี้และผมคาดว่าเขาจะพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของทีมในวันพรุ่งนี้สล็อตกล่าว ส่วนโจโกเมสนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังไหวอย่างไรก็ตามก็มีเรื่องให้กังวลเล็กน้อยนะครับเมื่อโจโกเมสที่ออกสตาร์ท2นัดล่าสุดมีการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยตั้งแต่เกมกับเวสต์แฮม โจโกเมสมีการบาดเจ็บเล็กน้อยเขาไม่สามารถเล่นได้ครบ90นาทีแต่ผมคิดว่าเขาจะสามารถกลับมาซ้อมได้ในวันนี้คือวันศุกร์สล็อตเผยแนวทางถึงแนวรับสารพัดประโยชน์ สล็อตเปิดใจทำไม drop ซาร่าต่อคำถามใหญ่ที่สื่อแฟนบอล รอฟังอยู่นะครับหลังโมเมดซาร่านั่งสำรองติดต่อกัน2นัดติดสล็อตได้ชี้แจงถึงการตัดสินใจครั้งนี้ โมเป็นผู้เล่นที่พิเศษมากสำหรับเราเขาอยู่ในความคิดของผมเสมอไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองผมเข้าใจถึงความสนใจของสื่อและแฟนบอล เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลต่อสโมสรนี้มานานถึง7ปีแล้วสล็อตกล่าวอย่างหนักแน่น ย้ำชัดซาร่ายังเป็นผู้เล่นคนสำคัญแต่ยอมรับว่าทีม มีตัวเลือกมากมายในแนวรุก หัวใจนักสู้ยกย่องเคียซ่าฮีโร่ตัวสำรองกุนซือชาวดัตช์ยังได้กล่าวถึงเฟเดริโกเคียซ่าปีกชาวอิตาลีนะครับที่มักทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อถูกส่งลงสนามมารวมถึงจังหวะที่ช่วยสกัดบอลจากเส้นประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลางสัปดาห์ซึ่งช่วยให้ทีมแบ่งแต้มได้นะครับ เขาทำผลงานได้ดีจริงๆยามถูกส่งลงมาจากม้านั่งสำรองหลายครั้งจังหวะสกัดบอลนั้นบอกอะไรได้มากมายเกี่ยวกับหัวใจนักสู้ของเขาในการไม่ยอมเสียประตูซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะไม่ใช่แค่กองหลังเท่านั้นที่ควรจะมีแต่กองหน้าก็ควรจะมีด้วยเช่นเดียวกันสล็อตชมเปราะนะครับ สรุปนะฮะประเด็นสำคัญก็คือคอนเนอร์บาร์ลี่แบ็คขวาตัวเก่งของเรานะครับพร้อม comeback กลับมาช่วยทีมเรียบร้อยนะครับส่วนโจโกเมสนะครับก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแต่คาดว่าน่าจะกลับมาซ้อมได้ทันที โมเมดซาร่านะครับถูก drop เป็นตัวสำรองเพราะทีมมีตัวเลือกมากแต่ยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดภายในทีม และเฟเดริโกเกียซ่าได้รับคำชมเรื่องหัวใจนักสู้นะครับและยังคงเป็นตัวสำรองที่ทรงอิทธิพลต่อไปนะครับ คำถามต่อไปคือสล็อตจะตัดสินใจส่งซาร่าและแบดลี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ต้องบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดหรือไม่ต้องติดตามนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของ พ่อหนุ่มลูกงามนามโซบอสไลน์นะครับ ด่วนโซบอสไลน์รับไม่ได้กับผลงานหงแดงแต่ลั่นทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนพร้อมหนุนหลังสล็อตมั่นใจกุนซือหาทางออกแน่ๆนอนนะฮะ ตาแชมป์คือชนวนเหตุคู่แข่งฮึดสู้ไม่ยั้ง มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยอมรับนะครับความมั่นใจลดลงอย่างหนักหลังฟอร์มวูบเตรียมบุกเยือนลีด โดมินิก โซบอสลานครับมิดฟิลด์ตัวกลั่นของลิเวอร์พูลเอามาเปิดใจด้วยถ้อยคำที่ดุดันและจริงจังยอมรับว่าสโมสรอยู่ในช่วงวิกฤตความมั่นใจและทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องพร้อมชี้ว่าการเป็นแชมป์เก่าคือผ้าแดงที่ยั่วยุ ทำให้คู่แข่งนะครับทุกทีมพุ่งเป้าโค่นล้มพวกเรา ดาวเตะหมายเลข8ยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายเดือนที่ผ่านมาทำให้ความมั่นใจภายในแอนฟิลด์ลดลงอย่างหนักหลังสถิติย่ำแย่ชนะเพียง4นัดจาก14เกมหลังสุด นับตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนและผลเสมอ 1-1 กับซันเดอร์แลนด์ในบ้านคือฟางเส้นสุดท้ายที่เขารับไม่ได้ มันสำคัญกับผมในฐานะผู้เล่นลิเวอร์พูลเราไม่ควรยอมรับการอยู่ในสถานการณ์นี้การเสมอในบ้านถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเมื่อปีที่แล้วไม่มีทางที่เราจะเสียแต้มในบ้านนั่นคือสิ่งที่เราขาดหายไปในตอนนี้โซบอสไลกล่าวอย่างเดือดดาล เน้นย้ำโฟกัสที่ตัวเองไม่ใช่และล่าท็อปโฟร์ จากสถานการณ์ที่ทีมตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลไกลถึง 11 คะแนนทำให้หลายฝ่ายเริ่มลดความทะเยอทะยานลงเหลือแค่การลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่โซโบเน้นย้ำว่าการพูดถึงอันดับต้องถูกพักไว้ก่อนผมคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วเพราะทุกคนต้องการเอาชนะทีมแชมป์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคว้า3แต้มมาให้ได้ เมฟิลคนสกันระบุ ไม่สำคัญว่าจะต้องทำอย่างไร เราควรจะทำได้ในสุดสัปดาห์นี้เราต้องโฟกัสที่ตัวเราเองไปทีละเกมแล้วค่อยพูดถึงเรื่องอื่น สล็อตจะหาทางแก้ไขได้แน่นอนแม้ฟอร์มจะตกต่ำจนทำให้อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์ตกเป็นเป้าวิจารณ์แต่โซบอสไลก็แสดงความเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมอย่างเต็มที่ว่าจะนำทีมกลับคืนสู่เส้นทางได้ มันมีขึ้นมีลงในฤดูกาลแรกเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้มีสถานการณ์ที่เราต้องหาทางแก้ไขซึ่งเขาจะหาทางแก้ไขได้แน่นอนแต่มันไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นมันคือพวกเรานักเตะด้วยทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยและเมื่อนั้นมันก็จะดีขึ้นเอง โซโบสไลปิดท้ายด้วยนะครับว่าการมองโลกในแง่ดีท่ามกลางสถานการณ์ที่ทีมเตรียมบุกเยือนลีดยูไนเต็ดที่เต็มไปด้วยแรงจูงใจโดยเชื่อว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้คุณแข็งแกร่งและเมื่อความมั่นใจคลิกแล้วหวังว่าคงไม่มีใครหยุดเราได้นะฮะ ก็ยังคงหนุนหลังอาร์เนอร์สล็อตนะครับสำหรับโซโบนะครับฤดูกาลนี้นายเป็นเดอะแบกจริงๆนะฮะเล่นดีทุกเกมเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจาก liverpool.com นะครับเป็น เรื่องเกี่ยวกับตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลของเรานะครับ ด่วนที่สุดนะฮะลิเวอร์พูลเปิดฉากล่าสีแข้งดังเขย่าเมอร์ซี่ไซส์ โอลิเซ่นำทัพสล็อต ทุ่มเดิมพันกอบกู้วิกฤต ลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะจุดชนวนตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังจากฟอร์มทีมที่ยังไม่เข้าที่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตล่าสุดมีรายงานสุดช็อกว่าหงแดงได้ล็อกเป้าผู้เล่นระดับท็อปถึง4รายเพื่อเข้ามาฉีดเลือดใหม่และกอบกู้อันดับ 9 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก 4 เป้าหมายเขย่าโลก ยกระดับเกมรุกทันทีแม้การเสริมแนวรับจะเป็นวาระเร่งด่วนนะครับแต่จุดโฟกัสกลับพุ่งไปที่แนวรุกรายงานจากบิลสื่อยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีตอกย้ำถึงความทะเยอทะยานครั้งใหญ่โดยมี4ชื่อที่อยู่ในบัญชีที่ต้องจับตา 1. ไมเคิลโอลิเซ่จากไบเยิร์นมิวนิก ปีกจอมแอสซิสต์เป้าหมายเบอร์หนึ่งแม้ดึงตัวกลับพรีเมียร์ลีกจะยากแต่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าหงแดงต้องการผู้เล่นระดับโลกจริงๆ 2. โรดริโก้ของเรอัลมาดริด กองหน้ากึ่งปีกโอกาสทองรออยู่ความไม่แน่นอนหลังจากการมาของคิเลียนเอ็มบัปเป้อาจเปิดทางให้ดีลนี้เกิดขึ้นแต่ราคาสูงลิ่วคือความท้าทายครั้งใหญ่ 3. เคนันยิลดิดจากยูเวนตุสดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าดาวรุ่งในวัย 20 ปีที่ยึดตัวจริงในยูเวนตุสได้แล้วเป็นเป้าหมายที่ดูเข้าถึงง่ายที่สุดหากยื่นข้อเสนอที่เย้ายวน 4. อิลิสมาน NDI จากเอเวอร์ตัน กองหน้าสารพัดประโยชน์เดี๋ยวนี้ที่แทบเป็นไปไม่ได้แม้ฝีเท้าดีแต่การย้ายทีมโดยตรงจากคู่ปรับร่วมเมืองเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ2ทศวรรษ นอกจาก4แข้งดังกล่าวนี้แล้วนะครับก็ยังมีอองตวนเซเมนโยที่มีค่าฉีกสัญญา 3,000 ล้านบาทก็ยังเป็นอีกตัวเลือกที่พร้อมปิดดีลได้ทันทีนะครับ สรุปหงแดงกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อความจำเป็นในการเสริมทัพเพื่อกระตุ้นทีมที่จมอยู่อันดับที่ 9 เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำถามคือใครในลิสต์4คนนี้จะได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนะฮะ โอ้ ที่กล่าวๆมา4คนมีแต่แนวรุกทั้งนั้นเลยนะฮะ ไปเอาเกฮีก่อนได้ไหมนะฮะเกฮีไปทุ่มเกฮีเอาแนวรับก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวแอดมินนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับก็เป็นสื่อจากทางด้านของ Rising the Cup นะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับการปลดอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็เงินค่าชดเชยนะครับอ่ะไปดูกันหน่อย ช็อกลิเวอร์พูลส่อเลือดขึ้นหน้า FSG ต้องควัก 80 ล้านปอนด์เดิมพันอนาคตหากกล้าปลดอาร์เนอร์สล็อต ทำไมถึงต้องจ่าย 80 ล้านปอนด์นะครับไปดูกันหน่อยนะครับคือแพงแถมพี่น้อง แอนฟิลด์กำลังระอุนะครับความอดทนของแฟนบอลลิเวอร์พูลต่อผู้จัดการทีมชาวดัตช์อาร์เนอร์สล็อตกำลังหมดลงอย่างรวดเร็วหลังหงแดงฟอร์มตกต่ำสุดขีดชนะเพียง2จาก7นัดหลังสุดในบ้านเสียงวิจารณ์ดังกระหึ่มเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะหลังเกมเสมอกับซันเดอร์แลนด์ 1-1 ทำให้ตำนานอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ ต้องออกมาเตือนว่านี่คือฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดที่สโมสรไม่เคยเจอมานับตั้งแต่ฤดูกาลที่พวกเขาตกชั้นไปในปี 1953 ถึง 1954 เลยทีเดียว เดิมพันสำคัญรออยู่หากลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้คาดการณ์ได้เลยว่าแรงกดดันจะพุ่งทะลุประหลอด ใส่เก้าอี้ของอาร์เนอ สล็อตทันที FSG ไม่สะทกสะท้านค่าชดเชย 15 ล้านปอนด์เมื่อสล็อตไม่แสดงสัญญาณว่าจะหยุดวิกฤตนี้ได้ FSG หรือ Fairway Sport Group เจ้าของสโมสรอาจต้องเตรียมตัวตัดสินใจครั้งใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินอดัมวิลเลียมได้เปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจ ค่าเหนื่อยที่แท้จริงวิลเลียมประเมินว่าแพ็กเกจค่าเหนื่อยของสล็อตน่าจะใกล้เคียง 10 ล้านปอนด์ต่อปีไม่ใช่ 6 หรือ 7 ล้านปอนด์ต่อปีตามที่ตกเป็นข่าวลือ ซึ่งสมเหตุสมผลกับโครงสร้างค่าจ้างของทีม ตัวเลขเริ่มต้นหากมีการปลดฟ้าผ่าสโมสรจะต้องจ่ายค่าชดเชยตามสัญญาที่เหลือ 3 ปีตัวเลขเริ่มต้นที่คาดการไว้คือ 15 ล้านปอนด์เพื่อยุติสัญญา อย่างไรก็ตามนะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเหตุผลฟุตบอลมีมูลค่า 80 ล้านปอนด์ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินยืนยันว่าค่าชดเชยหลัก 10 ล้านปอนด์ไม่ใช่ปัจจัยที่ FSG จะนำมาพิจารณาในการปลดผู้จัดการทีม นี่คือการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลทางฟุตบอลเป็นหลัก เพราะหากการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมส่งผลให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนั่นหมายถึงรายได้พิเศษที่การันตีเกือบ 80 ล้านปอนด์ สรุปนะฮะค่าชดเชย 15 ล้านปอนด์เป็นเพียงแค่เศษเงินเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ 80 ล้านปอนด์จากการกลับสู่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FSG จะไม่ลังเลทุ่มเงินหากผลงานในสนามไม่เป็นไปตามเป้าเดิมพันครั้งสูงกว่าแค่การปลดผู้จัดการทีมแต่มันคืออนาคตทางการเงินของสโมสรนะฮะ นี่คือเหตุผลนะครับที่ลิเวอร์พูลเดิมพันด้วย 80 ล้านปอนด์นะครับกับอนาคตของอาร์เนอ สล็อตนะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าหากยังดันทุรังยังไม่ปลดนะครับอาร์เนอ สล็อตแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเสียหาย 80 ล้านปอนด์เลยนะครับประมาณนี้นะฮะส่วนค่าชดเชยที่ จะต้องจ่ายก็คือแค่ 15 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ต้อง ดูกันต่อไปนะครับเกมหนักๆก็คือเกมลีดในค่ำคืนนี้แหละนะครับไม่ใช่งานง่ายนะเพราะลีดก็เพิ่งทุบเอาชนะเชลซีมา 3-1 ด้วยนะครับต้องรอดูกันนะครับ ถ้าบอร์ด เห็นแมตช์นี้แพ้แล้วนะครับอาจจะมีการปลดฟ้าผ่าก็ได้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็นทางข่าวของRising the Kop นะครับเป็นเชิงบทวิเคราะห์นะฮะ เป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยกลาสเนอร์ก็เป็น ชื่อที่ถูกพูดถึงกันอย่างรุนแรงมากนะครับสำหรับสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อทางด้านต่างประเทศนะครับว่า น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งกุนซือคนใหม่ลิเวอร์พูลถ้าหากหงแดงของเราปลดอาร์เนอร์สล็อตนะครับอ่ะไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับสื่ออย่าง Rising the Kop นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลได้เฮกลาสเนอร์ตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ ปัดข้อกังวลเรื่องหลัง 3 พร้อมเปิดไพ่ 4-4-2 สุดเซอร์ไพรส์ วิกฤตที่แอนฟิลด์นะครับเก้าอี้อาร์เนอร์สล็อตร้อนฉ่าหลังทำผลงานไม่ดี สถานการณ์ในทีมแอนฟิลด์กำลังร้อนระอุถึงขีดสุด อนาคตของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก หลังความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้ 3-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์ 3-0 แล้วก็ แพ้ให้กับ PV ไฮเฟนในบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ 4-1 แล้วก็ล่าสุดเสมอ กับซันเดอร์แลนด์ไป 1-1 นะครับ ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ชื่อของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นายใหญ่ชาวออสเตรียของคริสตัลพาเลซได้พุ่งขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์และมีรายงานจากออสเตรีย ว่าเขาอาจจะกำลังเฝ้ารอการติดต่อจากบอร์ดบริหารหงแดงอยู่ เปิดใจกลาสเนอร์ระบบไม่ใช่เรื่องสำคัญ ข้อกังวลสำคัญในหมู่แฟนบอลคือสไตล์การคุมทีมของกลาสเนอร์ซึ่งเน้นใช้ระบบกองหลัง 3 คนนะครับภายใต้ระบบการเล่น 3-4-3 กับคริสตัลพาเลซซึ่งอาจไม่เหมาะสมกับทรัพยากรเซนเตอร์แบ็กที่มีจำกัดของลิเวอร์พูล แต่ล่าสุดนะครับความกังวลนี้ได้ถูกปัดตกไปอย่างสิ้นเชิง กลาสเนอร์เคยให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ยึดติดกับระบบใดระบบหนึ่ง คำพูดเน้นๆจากกลาสเนอร์ มีการพูดคุยเรื่องระบบมากเกินไป ระบบไม่ได้สำคัญสิ่งสำคัญคือความเคยชินรูปแบบการเล่นและพฤติกรรมที่ผู้เล่นแสดงออกในสนามระบบต้องเข้ากับผู้เล่น เขาเปิดเผยว่าตลอดอาชีพเขาเคยใช้มาแล้วทุกระบบนะครับทั้ง 4-4-2 3-4-3 และ 4-2-3-1 และจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับผู้เล่นในทีมเสมอ ไพ่เด็ด 4-4-2 ระบบในฝันที่หงแดงอาจได้เห็น สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการที่กลาสเนอร์ยอมรับว่าระบบที่ผมชอบที่สุดคือ 4-4-2 แม้ลิเวอร์พูลจะไม่ได้เล่นระบบนี้เป็นหลักแต่การมีกองหน้าคุณภาพสูงถึง2คนอย่างฮูโกเอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่ในทีมการมาของกลาสเนอร์อาจจะเป็นการจุดประกายให้หงแดงได้เห็นการจัดทัพแบบคู่สูตรหน้าในระบบ 4-4-2 สุดคลาสสิกเพื่อดึงศักยภาพเกมรุกออกมาใช้ให้ถึงขีดสุดนะครับ จับตาดูการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่แอนฟิลด์เก้าอี้กุนซือคนใหม่กำลังจะถูกตัดสินแล้ว นี่คือ ข่าวล่าสุดนะครับ ใช้ระบบ 4-4-2 เพื่อกองหน้าคู่นะครับเอเคติเก้และก็อิซักนะครับอยากเห็นจริงๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะฮะเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะฮะกับสื่อนะครับเอามาเล่นข่าวกันนะครับเขาบอกว่ามีการทำทีมที่คล้ายคลึงกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับเขายกให้เป็นเจอร์เก้นคล็อป 2.0 เลยนะครับสำหรับสื่อเมืองนอกนะอ่ะก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมาติดตามผลงานของอาร์เนอ สล็อตในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะแอดมินเนี่ยถ้าถามว่า สำหรับตัวแอดมินนะอยากได้กลาสเนอร์ไหมแอดมินยังคงไม่ชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับส่วนตัวแอดมินนะครับ แอดมินก็ยังคงชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปแหละเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับที่2ก็คือชาบี อลอนโซนะครับ แต่ สำหรับกลาสเนอร์เนี่ยเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ย โปรไฟล์ของเขาคือดีในเรื่องของการสร้างทีมเล็กๆให้เป็นทีมที่ดีขึ้นแล้วก็ทำประวัติศาสตร์การคว้าแชมป์นะครับการพาแฟรงก์เฟิร์ต การพาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับพาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้มัน เขาเรียกว่ามีเครดิตนะครับมีถ้วยรางวัล ทำให้ชื่อโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยดังขึ้นมาในทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขากำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับดูในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะเป็นยังไงนะครับในการ ลงเล่นกับลีดยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับนี่คือสรุปการลิเวอร์พูลรอบเช้านะท่านผู้ชมประจำวันที่6ธันวาคมนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับก็ต้องบอกว่า มีความสุขมากนะครับที่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกับแฟนๆนะครับเป็นปีที่9แล้วนะครับเราอยู่ด้วยกันมาจะ10ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ฝากด้วยนะครับเพจทาสแมวเราไปจอยกันที่นั่นเพจเก่าใช้ว่าข้างลิเวอร์พูลโดนแบนนะครับเพจใหม่สร้างขึ้นมาเพื่อเราทุกคนนะครับเกาะกลุ่มกันไว้นะครับรักใคร่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเหมือนครอบครัวลิเวอร์พูลสู้ๆ แล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลได้ใหม่ รอบเย็นนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ